คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะ ยอกก้านะครับสลาวิซ่าโยคาโนวิชเนี่ยก็ยังคงเดินหน้าต่อนะครับ ซ้อมเข้มให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองของเราภายใต้สภาพอากาศที่ฝนตกอย่างหนัก แล้วก็มีอากาศที่เย็นพอสมควรนะครับ ยังไงเราก็ต้องเดินหน้าต่อนะฮะยังมีงานหนักๆที่รอเราอยู่อีกเพียบนะครับบนเส้นทางในการ Return of Champion ฮะไม่ว่าจะเป็นในถ้วยไทยพรีเมียร์ลีกถ้วย เอฟ เอ ครับรวมไปถึงโตโยต้าลีกครับที่ยังมีโอกาสแก้ตัวในนัดที่สองนะครับ นี่แหละครับคือภาพบรรยากาศของขุนพลกิเลนผยองของเราภายใต้สภาพการซ้อมอย่างหนัก ยังไงวันอาทิตย์นี้ก็ยังมีโปรแกรมสำหรับฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมวัวชนยูไนเต็ดนะฮะถ้าเกิดคว้าชัยชนะได้อีกในเกมในบ้านนะครับก็ยิ่งจะการันตีเรื่องแชมป์ให้มันจบเร็วๆขึ้น นักเตะของเราจะได้มีสมาธิในการพุ่งไปในบอลถ้วยอื่นๆนะครับและการพ่ายแพ้ กับทีม ที โอ ที เอส ซี ถ้าเราจะมองในแง่ที่ดีก็อาจจะทำให้นักเตะของเรารู้จุดบอดจุดข้อผิดพลาดของตัวเองนะฮะแล้วก็ทำให้พวกเขามุ่งมั่นแล้วก็ผลิตผลงานออกมาให้ได้ในนัดถัดไปเยอะๆขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ครับ